ไม่ทันสมัยหรือไรไม่รู้ว่านับบาดูได้อยากนักนาลาศิลปะปักใต้ต้องยกให้โนราผู้บ้านเมืองมาลายอายุคน ผู้บ้านเมืองมาลายอายุคน เรารุ่นไม่ช่วยรักษาไว้ทั่วแคว้นแดนใต้อย่าให้ตกหล่นละรวมจิตจริงใจให้ทุกทุกคนละเหมือนปลาสู้ทนละรักนางโนราเหมือนปลาสู้ทนละรักนางโนรา
อ้วโอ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 